สวัสดีครับ คลิปนี้แอดมินพามาเที่ยวหนึ่งในอุทยานแห่งชาติสำคัญของประเทศไต้หวัน ที่รายล้อมด้วยภูเขาสลับซับซ้อน และยังเป็นอุทยานแห่งชาติเดียว ที่เป็นลักษณะภูมิประเทศภูเขาไฟและน้ำพุร้อน เรากำลังจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติ Yangmingshan ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเป่ยโถว Yangmingshan จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราออกจากที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรถเมล์ครับไป Yangmingshan ครับ นี่ครับเราจะนั่งสาย 260 นะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวมายืนรอครับรถเมล์สาย 260 ไป Yangmingshan ครับ
แอดมินจะเริ่มรีวิวตั้งแต่ที่พักที่อยู่แถวไทเป Main Station ก็จะเริ่มรีวิวเส้นทางตั้งแต่ไทเป Main Station ไปจนถึง Yangmingshan เส้นทางและการเดินทางจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ รถเมล์ที่แอดมินขึ้นมาก็จะเป็นสาย 260 นะครับ เราก็นั่งจากไทเป Main Station ครับ นั่งกันยาวๆเลยครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง จากไทเป Main Station ไปยัง Yangmingshan Bus Stop Terminal ครับ ก็นั่งจนสุดสายเลยนะครับ รถหยุดเมื่อไหร่เราค่อยลงครับ ค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ 30 ดอลลาร์ไต้หวันครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ Yangmingshan Bus Stop Terminal ครับ รถจอดเมื่อไหร่แล้วก็ลงเมื่อนั้นครับ
เรานั่งมาจนสุดสายเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีเป็น รถบัสรถเมล์จอดอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ลงตรงนี้เลยครับ สุดสายของ 260 จากบริเวณที่เราลงรถเมล์ตรงนี้นะครับ เราก็เดินมาขึ้นตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับ ขวามือก็มายืนรอรถเมล์น่าจะเป็น ขาลงนะครับ นี่ต้นลิ้นมังกร ฝนตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป Visitor Center ครับ ก็อยู่ จากที่เราลงรถประมาณ 800 เมตร บรรยากาศก็ร่มรื่นมากครับ นี่ครับต้นไม้ เขียวเลยครับ ตอนนี้วันที่ 31 กรกฎาคมครับ มาไต้หวันแล้วนอกจากมาในเมืองมากินอาหาร สตรีทฟู้ดแล้วที่พลาดไม่ได้คือต้องมาธรรมชาติของไต้หวันนี่แหละครับ เพราะว่าไต้หวันนั้นภูเขาเยอะครับ ก็ต้องมาสัมผัส ธรรมชาติหน่อยครับ
อีอามึงก็ไม่ได้ train นี่หว่า โอ้โหสกปรกขนาดนี้เลยเหรอ
เดินนำไปไป
เนี่ย อะไรหล่นใส่หัว
รถสาย 108 นั้นเราสามารถขึ้นได้จากบริเวณที่เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวยืนอยู่ครับ ตรง Yangmingshan Bus Stop Terminal เลยนะครับ ที่สาย 260 มาสุดครับ ตรงนั้นเราก็จะมีจุดให้ขึ้นสาย 108 ต่อครับ จะไม่ต้องเดินขึ้นมาแบบแอดมินถึง Tourist Center นะครับ ตรงนี้เดินก็สักประมาณ 25 นาทีครับ และเส้นทางเป็นเส้นทางขึ้นเขาก็เรียกได้ว่าเหนื่อยพอสมควรครับ หรือเพื่อนๆที่อยากตามแอดมินครับ ก็ตามมาได้นะครับ เดินขึ้นมาได้เลยครับ ถือว่าเป็นการเดินชมธรรมชาติเดินออกกำลังกายไปในตัวครับ
นี่ครับจาก Visitor Center นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นรถครับสาย 108 จริงๆเหมือนเมื่อสักครู่ขึ้นจากด้านล่างได้เลยนะครับสาย 108 นี่ครับเดี๋ยวมารอครับ
แล้วเขาก็พามาทางนี้เหมือนกัน
อุทยานแห่งชาติ Yangmingshan เป็นอุทยานเดียวในประเทศไต้หวัน ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาไฟและน้ำพุร้อน ซึ่งบริเวณอุทยานแห่งชาติ Yangmingshan มีจุดเช็คอินหลายแห่ง อาทิเสี่ยวโหยวเคิง ต้าโหยวเคิง
มาขึ้นเลย
ฉินเทียนกัง ชีซิงซาน ต้าถุนซาน Flower Clock Pass ซึ่งจะเป็นจุดชมซากุระ เสียวหยินพร Waterfall จวนสือ Waterfall จูจื้อฮู่ ซึ่งจะเป็นจุดชมไฮเดรนเยีย เหลิงซุยเคิง Erziping ซึ่งคลิปนี้เราจะไปกัน 2 จุด ได้แก่เสี่ยวโหยวเคิง แล้วก็เหลิงซุยเคิง
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า Erziping Visitor Center ครับ สาย 108 นั้นถ้าเรานั่งเป็นสีเขียวที่เมื่อสักครู่เรานั่งนั้นจะต้องมาเปลี่ยนรถเป็น 108 สีแดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังรอรถอยู่ครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีเลยครับนี่ครับเห็นภูเขาอยู่ด้านหลัง
เอ้อจื้อปิ่งจะตั้งอยู่ระหว่างภูเขาต้าถุนและภูเขาเอ้อจื้อ ซึ่งบริเวณนี้สามารถเดินเอ้อจื้อปิ่ง Trail ไปยังเอ้อจื้อปิ่ง Recreation Area และต้าถุนซาน และวนเป็น loop กลับมายังเอ้อจื้อปิ่ง Visitor Center ได้
นี่มีรถประจำทางขึ้นมาด้วยโคตรตลก เนาะ
นายดูเด็กนี่เป็นหมอกอยู่ข้างนอก
โอ้
คือน้ำลายมา
อืม
待车辆停妥再移动。
นี่ขึ้นมาบนเมฆ ขึ้นมาบนเมฆ
เหรอ หมอ
เมฆ อยู่ในชั้นเมฆ
ฉันเอง ธรรมดาเลยเก่ง ฉัน
เนี่ยนะ
ดีแล้วนะ
สวย นี่ครับเราขึ้นมา XiaoYouKeng ครับ สถานีที่5นะครับผมขึ้นมาตรงนี้เป็น หมอกเมฆหมดเลยครับ นี่ครับตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับไปบ่อกำมะถันด้านบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ โอ้เนี่ยมีกลิ่นนี่นะได้กลิ่นนะ
คิดแล้ววะ
กลิ่นบ่อกำมะถันเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่ครับบ่อกำมะถันนะครับ
กรรมฐานนี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็คือมาจากไอ้ภูเขาไฟไง
อืม
นี่ครับด้านหน้าของเราครับบ่อกำมะถัน ไม่ได้กลิ่นนะกำมะถัน
โอ้ยคือธรรมชาติ
เห็นไหมผุดออกมา ก็คือมันร้อนเนี่ยเราก็พกไปนี่ขึ้น
ไม่
ไอ้ข่าวเนี่ยมันชื่ออะไร
这么快啊！
เสี่ยวโหยวเคิงเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติ Yangmingshan บริเวณโดยรอบจะเป็นช่องระบายอากาศของภูเขาไฟบนพื้นผิวโลก ซึ่งมีการปล่อยก๊าซซัลฟูริกและไอระเหย ความร้อนของภูเขาไฟออกมาเป็นหมอกควันดังที่เราเห็น จากบริเวณเสียวโหยวเคิง เราสามารถเริ่มเดิน hiking ไปยังชีสิงชาน หรือภูเขาเจ็ดดาว ภูเขาที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติ Yangmingshan จะเริ่มเดินได้จากบริเวณนี้ครับ
สถานี Y5 ครับ สถานีที่ 5 นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อกำมะถันครับ สถานีที่ 5
จากเสียวโยเคิงเราสามารถข้ามไปอีกฝั่งของชีสิงซาน
มันขึ้นมาเนี่ย
ไปยังเหลิงสุยเคิงได้ แต่ทริปนี้แอดมินขอเป็นนั่งรถแล้วกันครับ นั่งรถจากเสียวโยเคิงไปที่เหลิงสุยเคิงใช้เวลาประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเราไปกันครับ การเดินทางนั้นเราก็จะนั่งรถเมล์สาย 108 เหมือนเดิมนะครับ ค่าโดยสารก็อยู่ที่ 15 ดอลลาร์ไต้หวันใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเองครับ
ตอนนี้เราลงมาที่เหลิงซุยเคิงนะครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรทานก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่งแล้วครับ ตรงนี้มีเป็น food center ด้านในคนเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรทานก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวออกมานั่งทานด้านนอกโอ้บรรยากาศดีเลยครับ
บริเวณเหลิงสุยเคิงนั้นก็จะมี Visitor Center ครับ ซึ่งภายในจะมีร้านอาหาร ก็มาเติมพลังกันก่อนครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับ เดี๋ยวเติมพลังแล้วไปลุยกันต่อครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปจิงซานนะครับ เป็นสะพานครับ เดินเข้าไปทางนี้ประมาณ100 เมตรครับ แล้วก็เมื่อกี้มี เหลิงสุยเคิง เป็นเหมือนเป็นพรนะครับ บ่อน้ำ ก็ประมาณ300 เมตร เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันครับ เติมพลังมาเรียบร้อยครับ ที่ร้านเมื่อสักครู่ อูชื่อนะครับ U แล้วก็ CHI อูชื่อ บรรยากาศร่มรื่นเลยครับตอนนี้ประมาณ บ่าย 3 โมงกว่านี่ครับ ร่มรื่นเลยครับ ถ้าอย่างนี้เดินสบายครับ อากาศดี นี่ครับข้างในก็จะมีจวนสือ waterfall ด้วยนะครับ2 กิโล ฉิงเทียนกัง 1.7 โลครับ นี่ครับเราจะไปนี่ครับจิงซาน เป็นสะพานนะครับแล้วก็มีเหลิงสุยเคิง Ecological Pond ครับ ไปครับ นี่ถ้ามาหน้าหนาวนี้โอ้หนาวเลยนะครับ นี่ขนาดมาข้างล่างตรงไทเปนี่ร้อนนะครับประมาณสัก30 องศา ข้างบนนี่ อากาศเย็นเลยครับ ทางซ้ายมี คนมาปักขลุ่ยครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับสะพาน เดินมานิดเดียวเองครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน นี่ครับเป็นสะพานแขวนนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยครับ มีจำกัดน้ำหนักไหมไม่แน่ใจ แต่น่าจะเดินได้ครับแข็งแรงอยู่ครับ
บริเวณสะพานจิงซานซัสเพนชันบริดจ์หากเราเดินข้ามสะพานจิงซานนี้ไปก็จะสามารถเดิน
สะพานโยก
trail ไปยังฉินเทียนกังได้โดยจะใช้เวลาประมาณ30 นาทีระหว่างทางก็จะพบกับทัศนียภาพทุ่งหญ้ากว้างใหญ่บนหุบเขา และจากฉิงเทียนกังเราก็ยังสามารถเดิน trail ไปยังต้าโหยวเคิงที่มีลักษณะคล้ายกับเสียวโหยวเคิงที่มีลักษณะเป็นช่องระบายอากาศของภูเขาไฟได้เช่นกัน
ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับมีคู่แต่งงาน2คู่ครับ น่าจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันครับ เหลืองสุย เคิง
เดี๋ยวกุ้งจะติดโควิด ถ้าเป็นโควิด แต่นี่นะก็ไม่เคยเป็นขนาดนี้มาก่อนเลยนะเฮ้ยมันเป็นงงชิบหาย วันมาก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยฮะ ใช่ป่ะ น้องทำไม
เรามาถึงแล้วนะครับ LengShuiKeng Ecological Pond ครับ นี่ครับเป็นบ่อน้ำนะครับข้างหน้า เดินมาจากสะพานแขวนเมื่อสักครู่ประมาณ100 เมตรเองครับ ก็จะมาถึงแล้วครับ LengShuiKeng นี่ครับเป็นบ่อน้ำ ท่ามกลางหุบเขาครับ บรรยากาศดีเลยนะครับนี่ครับมีคนมานั่งปิกนิกด้วยครับ นี่ครับ LengShuiKeng ก็สามารถเดินได้รอบเลยนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นก็มีคนนั่งอยู่ครับ เดินรอบตัวบ่อน้ำตรงนี้ครับ
ฤดูการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติ Yangmingshan ในแต่ละช่วงของปีมีดังนี้ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมจะเป็นช่วงฤดูซากุระ เราก็จะไปกันที่บริเวณ Flower Clock Park รวมไปถึงช่วงมีนาคมจะเป็นช่วงอาซิเลีย เราก็ไปที่บริเวณ Flower Clock Park เช่นกัน ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงไฮเดรนเยีย เราไปกันที่จู้จื้อฮู้ แล้วก็ช่วงปลายปีช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมจะเป็นช่วง Silver Grass เราจะไปกันที่เสี่ยวโหยวเคิง ชีสิงซาน ชิงเทียนกัง แล้วก็ LengShuiKeng
นี่ครับตรงนี้มีอีกจุดชมวิวถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรง Tourism Center เลยครับ นี่ครับวิวสวยเลยนะครับ เห็นเป็นภูเขาเป็นต้นสนแล้วก็เทือกเขาทางด้านหลังครับ นี่ครับมาอีกจุดหนึ่งนะครับหนิวหน่ายพรครับหนิวหน่ายก็คือน้ำนมนะครับหนิวหน่ายพรเดี๋ยวเรามาชมกันครับ นี่ครับโอ้โหเป็นสีแบบน้ำนมเลยครับตรงนี้หนิวหน่ายก็คือนมนะครับมิว นี่ครับสีแบบน้ำนมเลยครับ
จากเหลิงซุยเคิงเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถสาย 108 เหมือนเดิมนะครับไปยัง Yangmingshan Bus Stop เพื่อจะนั่งรถเมล์กลับเข้าเมืองไทเปครับค่ารถสาย 108 นั้นก็จะอยู่ 15 ดอลลาร์ไต้หวันครับใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ
นี่ครับแล้วก็กลับลงมาแล้วนะครับด้วยสาย 108 ครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถลงไปจาก Yangmingshan ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราลงรถนะครับนี่ครับรถเมล์ เดี๋ยวเรานั่งลงไปกันครับ สาย 260 ครับลงจาก Yangmingshan ไปครับ